เพราะนั้นการเรียนนั้น จะเรียนแค่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าไม่ปฏิบัติแล้วนั้น ก็ดูเหมือนมันจะไม่มีผลอะไร แต่ถ้าตั้งอกตั้งใจปฏิบัตินั้นไม่ต้องเรียนอะไรมาก อย่างที่อาจารย์เล่าสู่ฟังเนี่ย ถ้ารู้แค่นั้นเข้าใจแค่นั้น แต่ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติจริงจัง มันก็ได้ผล ส่วนอาจารย์ศึกษามานั้นไม่ได้มีอะไรมากเลย เราสนใจเอาเฉพาะ ไม่ศึกษาลามปาม สมัยก่อนจริงอยู่ติดหนังสือ เอาหนังสือมาอ่าน ติดกันจริงๆวันไหนไม่ได้อ่านแทบนอนไม่หลับมันติด อ่านแล้วก็พยายามพูดเพ้อไปตามธรรมะ ที่ตัวเองเรียนรู้มา ก็เท่ากับว่าคุยโดยสัญญา หรือคุยไปตามสัญญาเท่านั้น ไม่มีประสบการณ์อะไรที่จะมาคุยกัน แต่ต่อมา ในเมื่อมาเข้าใจและที่ข้อปฏิบัติ มันก็ไม่มีอะไร เพียงแค่เป็นอุบายวิธีที่จะ ทำให้จิตของเรายอมรับสภาพความเป็นจริงของโลก ว่าสภาพความเป็นจริงของโลกมีหลักอะไรยืนหยัดที่แน่นอน สภาพของความไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา อันนี้เป็นหลักยืน เราก็รู้ อนิจจังทุกขังอนัตตา แต่เวลานี้ใจของเรายอมรับไหมล่ะ มันไม่ยอม มันไม่ยอมนั่นแหละ มันถึงได้เป็นปุถุชนตาดำๆอยู่ทุกวันนี้ วิธีใดเป็นวิธีที่เราจะทำให้เขายอมล่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้เราก็รู้ก็เห็น คนเกิดเราก็เห็น คนแก่เราก็เห็น คนเจ็บเราก็เห็น คนตายเราก็เห็น เห็นกันจนชินหูชินตา แต่จิตของเราไม่เศร้าสลด ไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริงอันนี้ คือไม่ยอมรับในตัวของตัวเอง ยอมรับแต่ว่าผู้อื่นตาย เราไม่ตาย มันมองถึงเราแล้วคล้ายๆก็ว่า เราไม่ยอมรับสภาพของเราจะต้องเป็นอย่างนั้น เราจะต้องได้รับอย่างนั้น มันไม่รับ ถึงแม้จะเศร้าสลดก็ชั่ววูบเท่านั้นเอง มันไม่เป็นนิจอยู่ เพราะนั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้องหาวิธี ทำให้จิตของเรายอมรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราจะต้องบังคับให้จิตของเรายอมรับ อำนาจส่วนบังคับซะก่อนเป็นเบื้องต้น อย่างที่เราสู่ฟัง แม้นว่าเราจะลุกจะเหินจะเดินจะนั่ง ก็ให้มีสติแนบอยู่ กับจิตของเรา กิริยาการเคลื่อนไหวทั้งหมด อย่าปล่อยกันโดยธรรมชาติธรรมดา ให้มีสติควบคุมอยู่ เราจะหยิบของจะวางของจะลุกขึ้นจะนั่งลง ก็ให้มีสติทุกเมื่อ จะพูดจะคุย ก็ให้มีสติคุมทุกเมื่อ กิริยาการใดแสดงออกจะเป็นไปเพื่อผลเสีย เราห้ามเสีย บังคับไปเป็นไปเพื่อผลดี เขาด่าเราเราก็มองใจเรา เราอย่าไปมองเหตุการณ์ เขาชมเราเราก็มองใจเรา อย่าไปมองเหตุการณ์ ดูความวู่วามและความดีใจของใจ ที่มันปรากฏขึ้น เราก็หานโยบายเข้าไปสอนใจเราเอง ว่าอันนี้คือโลกธรรมแปดเท่านั้น เราอยู่ตกใต้อำนาจโลกธรรมแปดนั่นเองเราถึงได้มาเกิดอยู่นี่ เราจะเป็นโลกุตระจิตสักที อะไรนี้เราก็คอยว่าคอยเตือนเรา ถึงแม้เขาติเราก็ดึงเอาตัวอย่าง คือพระพุทธเจ้า มาเตือนเรา ท่านวิเศษประเสริฐกว่าเรา อย่างเขายังติ เราแค่นี้จะไม่เขาติได้ไงเราก็เอาอย่างเนี้ยพยายามคอยติดตาม อย่าไปมองจิตเราเร่งอยู่เรื่อยไปวันหนึ่งข้างหน้า เราจะต้องชนะจิตเราเอง ในเมื่อชนะแล้วนั่นแหละ เราจะ บังคับจิตของเราให้รับรู้ความเป็นจริงอันนี้เขาจะยอมรับ ถ้าเราไม่บังคับ ให้เขายอมรับ หรือยอมต่ออำนาจส่วนบังคับแล้วนั้น โอกาสที่เราจะบังคับให้เขายอมรับสภาพความเป็นจริงนั้นดูเหมือนจะยาก เพราะนั้น ขอให้เราเอาง่ายๆแค่นี้ตั้งใจเถอะ วันวันก็ให้ขอให้มีสติแนบอยู่ที่จิตเรา เขาด่าเราก็ดีเขาชมเราก็ดี เราก็พยายามมองจิตเราจะไปมองเหตุการณ์คอยขู่คอยเตือนจิตเรา เราจะลุกจะนั่งจะเหินจะเดิน เราก็อย่าเผลอสติให้คุมอยู่ทุกกิริยาการเคลื่อนไหว แม้นว่าเรานอนอยู่เราก็กำหนด มีบริกรรมภาวนาประกอบองค์อยู่เสมอ อย่างผู้ที่ชอบในทางอนาปาก็กำหนดลมหายใจก็ออกเสีย แล้วพระนามของพุทธเจ้ามา พุทโธพุทโธอยู่ในใจเรานี้ เอาเถอะคุมไปเถอะ พยายามเอาเขา เอาจนกระทั่งเขาเป็นเอง ตื่นขึ้นมาปุ๊บ จิตก็ไปรับรู้ที่ลมหายใจก็ออกพุทโธพุทโธโดยเราไม่ต้องบังคับ เอาอยู่อย่างนั้น จนปรากฏว่าจิตของเราเนี่ยไม่ไปต่ออารมณ์สัญญาภายนอก การกำหนดอยู่ในจุดของเราเป็นเองเรียบร้อยเป็นปกติเอาเถอะไม่ต้องห่วง มีหวัง 100% เป็น 100% แน่ๆ อันนี้เป็นแน่ถ้าเราทำได้อย่างนั้น เพราะนั้นขอให้พวกเราตั้งใจกันเอากันให้ดีกันแล้วกัน ในเมื่อเรา อบรมหรือฝึกจิตของเราได้ดีแล้วนั้นเราต้องค่อยเอามาพิจารณา เรื่องร่างกายว่าอะไรคืออะไร เราต้องค่อยมาพิจารณากัน ถ้ายังไม่เป็นไปเรามาพิจารณานั้นจะเกิดความฟุ้งซ่านเปล่าๆมันจะไม่ได้ผล เราต้องกำหนด ให้มันเป็นไปอำนาจส่วนบังคับให้สมบูรณ์ขึ้น ต่อจากนั้นไปเราน้อมจิตเราไปพิจารณาอะไรจิตจะยอมรับทุกอย่าง ว่าสภาพความเป็นจริงคืออะไร เขาจะไม่ฝืนสภาพความเป็นจริง ทุกวันเรานี่มันฝืนของเหม็นก็ว่าของหอมของสกปรกก็ว่าของสวยงาม มันฝืนไปหมดทุกอย่างทวนกระแสหมด ไม่ได้มองตามสภาพความเป็นจริง เพราะนั้นเราจึงได้เป็นปุถุชนและมีการเกิดลำไป เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราตั้งใจกันนะตั้งใจดีๆตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติและขออาราธนานิมนต์ทุกองค์ครับ ออกไปบำเพ็ญกันแต่ผมก็จะดูงานเขาสักหน่อยนึง